และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีพระราชดำรัสตอบ
คำอวยพร และ คำปฏิญาณ สัญญา ที่ทุกท่าน ได้กล่าวนั้น เป็นที่ประทับใจ มาก ขอขอบใจ และ ขอบใจ ทั้งทั้งหลาย ตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคน ทุกคน ที่พรั่งพร้อมกัน มาด้วยความ ปรารถนาดี และ ไมตรีจิต ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกัน ของทุกท่าน อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรายังมี คุณธรรม อันนี้ ปราศจาก มีคุณธรรม ข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน ขออำนาจ ให้ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง คุ้มครอง รักษาท่าน และชาติไทย ให้มีแต่ ความผาสุก ร่มเย็น ยั่งยืน ไป
กองผสม ตรงหน้า ลง วันยา ปุ๊บ
เสียงทรงพระเจริญจากพสกนิกรชาวไทย ทั่วทั้งประเทศและผมเชื่อมั่นว่าทั่วทั้งโลกด้วยนะครับที่พร้อมใจกันเปล่งเสียง คำว่าทรงพระเจริญออกไปดังกึกก้อง เพื่อร่วมกันน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ ซึ่งพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจ ของคนไทยทั้งชาติ ที่ทำให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลกอยู่กันอย่างมีความสุข ความเจริญมาได้ทุกวันนี้ ภาพแห่งความประทับใจนี้จะเป็นภาพที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยและประวัติศาสตร์ของโลกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็จะได้มีการเผยแพร่ออกไป ทั่วโลกนะครับให้ได้ชื่นชมพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยของเราครับ ว่าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั่วทั้งโลก พระองค์ได้ทอดพระเนตรพวกเราประสบนิกรชาวไทยอยู่นะครับในขณะนี้ทั่วทุกมุมโลก ผมเชื่อมั่นนะครับว่าประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกมุมโลกมีความปลื้มปิติยินดีและโชคดีที่เราคนไทยได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทยอยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ครับ
หลังจากนั้นเจ้าพนักงาน เรือกลับและปิดพระวิสูตร